สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี คอฟุตบอลครับของเดอะนัทเทพบอลประจำหน้าคลิป YouTube ทุกคนทุกท่านครับ วันนี้เราจะเจอกันครับกับโปรแกรมฟุตบอลในค่ำคืนครับวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้พลาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับศึกฟุตบอลคาราบาวคัพของอังกฤษทีมใหญ่ๆทั้งนั้นเลยที่ลงทำการแข่งขันนะครับแล้ววันนี้แน่นอนครับว่าเจอเจอกับนัดเนี่ยมี สาม ทีมครับที่น่าเลือกเชียร์ในฟุตบอลคาราบาวคัพเอามาเป็นแนวทางให้กับทุกท่านเอาเป็นว่าฟังคลิปนี้ให้จบชอบเหมือนกันตามมาได้เลย ไม่จำเป็นต้องชอบเหมือนกันทุกคู่นะครับเอาเป็นว่า มากกว่าหน้าคลิปเนี่ยตัวที่นัดชอบมากที่สุดจัดวางไว้ในชมรมอย่างแน่นอนครับใครที่อยากเข้ามารับแนวทางฟุตบอลในชมรมนะครับตามมาเจอเจอกันได้เลยทางเข้าชมรมทิ้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับก็หลุดไปทางหน้าของฟูลแลมหนึ่งตัวเนาะก็ ภาพรวมยังอยู่ในทิศทางที่ดีนะครับส่วนใครที่อยู่ในชมรมนะครับไม่ว่าจะเป็นซุปเปอร์ วี พี วี พี รวมไปถึงชุดอัลบั้มสามที่นัดวางไว้ให้ก็แตกเข้มๆกันไปนะครับก็ยินดีกับพี่ๆด้วยนะครับอ่ะโอเคครับไม่ต้องเสียเวลาเกมคู่แรกวันนี้ครับในศึกฟุตบอลคาราบาวคัพนะครับเป็นเกมระหว่าง วูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์ครับวันนี้เปิดบ้านเจอมาหน้าของสิงห์บลูเชลซีนะครับแนะนำครับวันนี้มองเชลซีได้เลยนะครับคือแบบนี้ครับภาพรวมเนี่ยเป็นเชลซีที่รักษามาตรฐานของตัวเองได้ดีกว่าแต่แน่นอนวันนี้เป็นเกมในบ้านของฟูลแลมเนาะแล้วก็ด้วยความที่มันเป็นฟุตบอลถ้วยนะครับไม่ใช่ฟุตบอลลีกอย่างพรีเมียร์ลีกอังกฤษการ rotation มีให้เห็นแน่นอนนะครับแต่ว่า รอบนี้มันเป็นรอบเหมือนกับน็อกเอาท์ละถ้าแพ้ก็ไม่ได้ไปต่อนะครับเพราะฉะนั้นใครที่อยากไปต่อก็คือเอาง่ายๆว่าต้องเล่นเน้นผลนะนะครับเกมอาจจะไม่ได้วูบวาบมากนะครับแต่ดูจากแนวต้านดูจากภาพรวมยังเชื่อว่า มาตรฐานของเชลซียังคงดีกว่าแล้วก็วันนี้น่าจะยังดีพอครับที่จะเอาตัวรอดให้พวกเขาเก็บชัยชนะได้ใน เก้าสิบ นาทีนะครับแล้วก็ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปวันนี้ชอบทางด้านทีมเยือนอย่างเชลซีครับ คู่ที่สองครับในศึกฟุตบอลคาราบาวคัพครับเป็นลิเวอร์พูลครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับผู้มาเยือนอย่างคริสตัลพาเลซก็ถือว่าเป็นไม้เบื่อไม้เมากันพอสมควรนะครับผลงานของลิเวอร์พูลตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าอยู่ในช่วงที่ ถือว่าคับขันนะครับแล้วก็ค่อนข้างแย่จริงๆนะครับหลังจากห้าเกมหลังสุดเนี่ยพวกเขาหลุดแพ้ไปถึงสี่เกมและชนะได้เพียงหนึ่งเกมเท่านั้นนะครับส่วนคริสตัลพาเลซผลงานดีนะครับในช่วงเปิดฤดูกาล ในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษแต่ว่าช่วงนี้พวกเขาก็ drop ไปเยอะพอสมควรมีปัญหาเยอะเหมือนกันนะครับสำหรับคริสตัลพาเลซเจอกันมาเนี่ยฤดูกาลนี้นะครับในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นคริสตัลพาเลซเอาชนะลิเวอร์พูลไปได้นะครับวันนี้เนี่ย ก็ต้องบอกตรงๆครับว่าภาพรวมอาจจะไม่ดีนะครับแต่ว่าในมุมมองส่วนตัวของนัทนัทมองว่าถ้าเกมนี้ลิเวอร์พูลปลดล็อกไม่ได้นะครับยิ่งจะทำให้พวกเขาเนี่ยแย่ไปแบบไม่รู้ว่าจะกลับมาตอนไหนเพราะฉะนั้นเกมในบ้านวันนี้นะครับผมมองว่าเรื่องของความมั่นอกมั่นใจเนี่ยและการมองถึงการผ่านเข้าสู่รอบต่อไปลิเวอร์พูลจะอาศัยความได้เปรียบในบ้านอย่างน้อยที่สุดแม้จะเป็นเกมที่เหนื่อยหน่อยแต่พวกเขาเอาตัวรอดได้ครับวันนี้ลิเวอร์พูลจะกลับมาเรียกความมั่นอกมั่นใจด้วยการเปิดบ้านเอาชนะคริสตัลพาเลซนะครับมองเจ้าถิ่นอย่างลิเวอร์พูลได้เลยครับ ปิดท้ายคู่สุดท้ายครับคู่ที่สามเรายังอยู่กันที่ฟุตบอลคาราบาวคัพอังกฤษนะครับอาร์เซนอลเปิดบ้านเจอไบรตันแน่นอนครับด้วยผลงานจากช่วงที่ผ่านมานะครับรวมไปถึงความได้เปรียบที่อาร์เซนอลได้เล่นในบ้านของตัวเองชื่อชั้นขุมกำลังพวกเขาดีกว่าชัดเจนครับวันนี้ก่อนเกมเริ่มต้นขึ้นจึงเป็นอาร์เซนอลครับถูกหยิบยกและมองว่าดีกว่าเงื่อนไขวันนี้ชนะหนึ่งประตูไม่เพียงพอครับยังตัวชาไปข้างหนึ่งต้องสองประตูถึงจะได้เฮเจาะลึกไปดูภาพรวมครับของทั้งสองทีมไม่เรียบร้อยค่ำคืนวันนี้ครับถามนัดนัดมองว่าไบรตันแพ้ไม่ขาดถ้าแพ้หวุดหวิดสูสีหนึ่งประตูเท่านั้นนะครับจริงอยู่ครับอาร์เซนอลยอดเยี่ยมมากนะครับพวกเขาเป็นบอลเน้นผลเลยเน้นเก็บผลชนะนะครับอาจจะไม่ได้วูบวาบหรือว่าสกอร์เนี่ยอาจจะไม่ได้ทำให้เรารู้สึกตื่นเต้นเท่าไหร่แต่พวกเขาก็รักษามาตรฐานของตัวเองได้ตลอดนะครับแต่ประมาททีมเยือนอย่างไบรตันไม่ได้ช่วงหลังเองก็ต้องถือว่าไบรตันดีขึ้นนะครับแต่ว่าเกมล่าสุดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็มีสะดุดไปแพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สี่สอง แต่ว่ารูปแบบเกมก็ไม่ได้เป็นรองนะนะครับแต่ว่ามีจุดที่พลาดให้เห็นเท่านั้นเองวันนี้เป็นเกมทัวร์นาเมนต์ในฟุตบอลถ้วยผมมองว่าไบรตันสู้กับอาร์เซนอลได้สนุกครับไม่ใช่งานง่ายเลยนะครับของอาร์เซนอลที่จะยิงไบรตันขาดแบบถล่มทลายเพราะฉะนั้นวันนี้วัดใจนะครับทีมเยือนอย่างไบรตันมีโอกาสแพ้ไม่ขาดถึงสองประตูสูงมากมอง ไบรตันได้เลยนะครับส่วนเพิ่มเติมมากกว่านี้จะเจอกับนัดในชมรมครับทางเข้าชมรมอยู่ใต้รูปโปรไฟล์ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านค่ำคืนวันนี้ เชียร์ฟุตบอลแบบมีความสุขครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับ